นี่แบบคลาสสิกมากหมวกยาย ยายอยู่นี่ อันนี้คอนเซ็ปต์เดียวกันชาวเขา จะพาไปเที่ยวดอย มาเพ่ เดี๋ยวให้ยาย ยายมาเพ่ มาเพ่แก้มแดงสุดละ คอนเซ็ปต์นั่งไหนหมอ
เออหน้าไหน
โอเคนั่งไหนอ่ะ
ชุบ
ถ้าพี่จะกินนี่จะล้างก็ได้นะแต่ว่า
เป็นรายการอาหารนะคะ
ค่ะ
มีตำปูปลาร้าหนึ่งนะคะข้าวผัดปลาหมึกจานใหญ่ แล้วก็เหลาทะเลนะคะ เป็นสดใส่ปลาร้าเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตำซั่วใส่ปลาร้านะคะแล้วก็เห็ดหอมสดอบซีอิ๊วค่ะ
ค่ะ
ยำแมงกะพรุนซีฟู้ดลูกค้ารับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ
ค่ะ น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าเดี๋ยวไปเข้าไปกิน แต่มันจะร้อนอยู่ สบายนะ ร้อนเพราะว่าอากาศมันร้อนมันจะเป็นลมร้อน เดี๋ยวกดหรือยังตอนที่ยังไม่กด ต่อ ทุ่งนาไม่ทำแบบนี้ได้เลย อุ้ยด้านนี้ก็สวยตรงนี้ พี่โอเคไหมล่ะ
ตามปู ตำปลาร้า
ตำปูปลาร้าแล้วก็
อันนี้ยำ
ยำทะเล
ยำแมงกะพรุน
สไตล์บล็อกเกอร์หลักสิบหลักร้อยผู้ติดตาม ย้ายติดเข้าอ่ะ ต่างเป็ด ก็อยู่นะข้ามที่อยู่นะฝั่ง ตอนนี้กล้องไหนขอบคุณค่ะ
สงสัยจะไม่เป็นปลาร้า
ดีแต่ว่าอันนี้น่าจะคนละรสชาติที่เป็น อ่า
แต่จริงๆชอบเผ็ดนะ
เออ
จะลองชิมดู จะลองไม่ชอบเผ็ด
ไม่เค็มอร่อยมากแบบบ้านๆ อร่อยมากค่ะส้มตำนะคะส้มตำปูปลาร้าดูน้ำปลาร้านัวมาก โอ้โหโคตรนัวเลยขนลุกเลยอ่ะ
นี่คือ
อืม
เนี่ยถ้าผัดจะกินได้
เหลือมันแต่ได้ เหลือมันแต่ได้แต่ได้ เต็มร้านอาหาร
โอ้ ออกมาที่นี่คือ
ตำซั่ว
จัดจ้านไม่เค็มเกิน
ปูปลาร้า ยำอะไรนะ
อันนี้เห็ด
ยำอะไรนะ
อันนั้นยำแมงกะพรุน
เป็นยำแมงกะพรุน
อันนี้เห็ดหอม
เห็ดหอม
ผัดซีอิ๊วกับน้ำผึ้ง
อันนี้ตำทะเลค่ะถาดตำถาด น่ากินมากเลยจะกินแล้วนะคะ ไม่ได้นะ ถ้ากินไม่หมดอะใส่ห่อเนี่ย
ไปเรียนไปเรียนได้เรียนที่นากัน
เรียนมาเลติดเตาแม่ KL KL ตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่ในของเราของยาย ไม่ได้ลงไป ลองกินข้าวผัดที่สุดอร่อย ทำอะไรผิดเดี๋ยวร้อง มันจี้อ่ะ เผ็ดแต่ว่าแซ่บนะปลาร้าปลาร้า เดี๋ยวให้กัน เอาจานมาใส่ข้าว ใส่ข้าวก็แล้วใส่อย่างนั้นนะ อย่างนี้นะ เอาแบบ เอาแหมเอาแหมไม่แหม มันผักชีแซ่บมากเลยมันสด
ช่วงนี้ที่บ้านปลูกผักหลายอย่างเหมือนกันเป็น10 อย่าง หมายถึงว่าที่บ้านตัวเองนะ
อ๋อที่ปลูกผักชีผักอะไรเงี้ย
ที่ปลูกใส่ในกระถาง ผักชีฝรั่งด้วยนะ ปลูกปักเป็นที่เลย
ดีมากแล้วผักชีดีมากนะกินแบบไม่ใส่สารไม่ใส่อะไรเงี้ย ไม่ต้องตักไม่ต้องตักมีคนตักให้กินนะคะไม่ต้องตักเองแล้ว
ผักชีหอมมาก
อืม
ผักชีฝรั่ง
มาได้ดูดิ ผักกาดนะคะ ได้4 นาทีเดี๋ยวมันร้อนนะ ผักชีล้ำขนาดน่ะ อืม
ไม่หัวก็มัน
เพราะมันติดปากคือเขาตัก
ของแดง
หอมแดงเนี่ยกับแซ่บ
เอาเลยขาวๆไม่เห็น
หอมแดงหน้าสวยผิวเงาอ่ะ ไม่ต้องตักให้แกแล้วนะแกเนี่ย
ชอบมากปลาร้าไม่เค็มเกิน
นัวไงนัว ส้มตำอร่อยนะ
ถ้าเกิดหนู
ใช่เข้าไปแล้ว แม่อันนี้หอมขนาด
อันนี้ผักปลาหมึก
หาคือ
หอม
หอม
ไม่ยักอะไรหนูเนี่ย
คือตีไผ่มา นี่เอาไหม นี่กินนะอ๋อ
ว่าสีมัน อีกอย่างละ อันนี้กินไม่เปรี้ยเหรอ
กินเป็นไหม
กินไม่เปรี้ยผัก
กินเป็นแต่ว่ามาชอบกินเตี้ยไม่เหมือน
cả nhà nó thôi
มีเนี่ยงานแม่
không sao
เดี๋ยวปลาหมึกให้แก ไม่สนนะ ไม่กิน ยังไม่กิน คือซีฟู้ดสดอะแกไม่กิน
อืม ปิดปิด
เออ
ครอบครัวไหนมีผู้หญิงเยอะจะดีกว่าครอบครัวไหนที่มีผู้ชายเยอะทำอะไรไม่จริงเหรอจริงนะเนี่ย
อ๋อจ๋า
อ่านถ้าเหมือนเมื่อวานแกใส่เสื้อยืดอะเสื้อยืดก็เป็นรอยเป็นดำมองแม่งมองแม่ง
อืม
นั่นแหละแล้วก็อยากเลยสั่งเสื้อแบบนี้ให้แกแล้วก็ข้างในให้ใส่เสื้อยืดแล้วแบบไม่ใช่เสื้อยืดเสื้อตะกร้าแบบนี้เพราะแกร้อนไงดีแล้วทำไมรู้ไหม
ล่าสุดเสื้อแม่ทั้งหมดรู้ไหมกี่ตัว8 ตัว
เออ
แต่สวยๆหมดเลย